สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาใช้คำว่ารีวิวแนะนำประสบการณ์นะครับ การพักนะครับที่เจ้าตัวอาป้านี้นะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกอาป้าหลาย ๆ สาขานะครับ ก็มีความเหมือนกันอยู่พอสมควรเลย แต่ครั้งนี้นะครับเราพักที่อาป้าโคเดมาโชนะครับอิคิเมะนะครับก็ จริงๆต้องบอกอาป้าในโตเกียวนะครับมีค่อนข้างจะเยอะมากๆ เราเลือกพักที่นี่เพราะว่าเรากดนะครับได้ค่อนข้างจะถูกคืนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งผมกดล่วงหน้านะครับประมาณ สอง เดือน ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์นะครับ การอยู่ของเจ้าตัวอาป้ากันว่าเฮ้ยการอยู่ที่อาป้านะครับ มันเป็นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ และนี่นะครับก็คือห้องของเรานะครับของที่อาป้านะครับ ก็จะประมาณนี้คือผมจริงๆต้องบอกว่าเคย เอ่ออยู่ประมาณ สองสาม อันนะครับอันนี้เป็นอันที่สามเนาะห้องก็จะประมาณนี้ครับสิบเอ็ดตารางเมตร มีถามว่ามีอะไรบ้างในห้องนะครับ ก็ จะมีนะครับไม้แขวนเสื้อให้ตรงนี้มีกระจกนะครับ มี รองเท้า slipper ให้ เนาะ นี่ เข้ามานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ ผมกดเป็นเตียงแบบ double bed นะครับ ก็จะใหญ่นิดนึงประมาณห้าฟุตถือว่าโอเคนะครับ นี่มีหน้าต่างให้นะครับ แต่ก็จะเปิดได้แค่ประมาณนี้เพื่อจริงๆหลักๆครับเพื่อรับอากาศเย็นแหละ อันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นอาป้าที่ใหม่หน่อยนะครับ ก็จะมีจอทีวีที่ ขนาดใหญ่เนาะพอสมควรเลยนะครับ มีโต๊ะนั่งทำงานนู่นนี่ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีกาน้ำร้อนมาให้นะครับ มี ตู้เย็น ซึ่งเราต้องมากดเปิดก่อนตรงนี้นะครับ มีอุปกรณ์กาแฟกาแฟให้นะครับ สามารถชงกินได้ มีปลั๊กเนาะ ตรงนี้นะครับก็มีเก้าอี้ให้ มีชุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีเอาไว้พวกแบบสะส่งนะครับ แมวดำ มี laundry นะครับ ก็ซักพงซักผ้าอะไรพวกนี้เนาะ มีทิชชู่ให้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเค มีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็ อันเนี้ยเขาจะบอกให้เรานะครับ ก็คือจะเป็น มี room นะครับ วันที่เช็คอินเช็คเอาท์เนาะ ก็มี password นะครับต่างๆ เตียงถ้าผมเคยนอนก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่แย่ไฟส่องสว่างทั่ว ข้อเสียนะครับของที่นี่ก็คือร้อนครับ แอร์มันจะเป็นฮีเตอร์เนอะซึ่งมันไม่สามารถปรับแยกนะครับ ตามห้องได้นั่นเอง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีตัว อ่างนะครับ ให้แช่เล็กๆนะครับ นี่ ไฟสว่างอยู่นะอันนี้ดูค่อนข้างจะสะอาดนะครับ สิ่งที่เราให้มาก็จะมีพวกอ่ะแชมพูสบู่นะครับ conditioner มีพวกอ่ะ shower cap นะครับ cotton bud ซึ่ง เอ่อมีที่โกนหนวดเนาะแปรงสีฟันยาสีฟันนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะครบนะครับ พอสมควรเลย นี่ รวมๆนะครับในห้องนะครับของทาง APA เนาะก็ต้องบอกว่าหลักๆครับก็มีให้ครบแหละ แต่ถามว่าเฮ้ยใหญ่แบบใหญ่ขนาดนั้นไหมนะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะสามารถพักคนเดียวนะครับ ได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับ เล็กน้อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอไปหานงหาน้ำนะครับ กินก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาพักผ่อนครับ อันนี้นะครับมาให้ดูคอนเทนต์เนาะของตัวตัว APA นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีรีโมทนะครับ มาให้ก็จริงๆสามารถปรับกดเปลี่ยนนะครับ ภาษาได้เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลย นี่ อันแรกนะครับที่เขาจะบอกก็คือตัวชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับรหัส Wi-Fi เวลาเช็คเอาท์ซึ่งปกติแล้วนะครับ เขาจะให้เราเช็คเอาท์อยู่ที่ประมาณ สิบโมง แต่อันนี้ผมไปซื้อเพิ่มนะครับ หนึ่งพัน เยนเป็น สิบเอ็ดโมงนะครับ เพราะว่าซึ่งส่วนตัวนะครับก็ต้องบอกว่า สิบโมงคนมันออกเยอะใช่ไหมผมไม่อยากไปจ่อคิวนะครับ ด้านล่างแล้วก็ลิฟต์มันมีตัวเดียวก็ค่อนข้างจะช้านะครับ ก็เลยกดเป็น สิบเอ็ดโมง จะได้พักผ่อนนะครับ ได้สบายมากยิ่งขึ้นครับ อื่นๆก็จะมีเนาะ อันนี้มี breakfast นะครับ lunch ก็คือเป็นโปรแกรมที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ มี weather forecast นะครับ มี feel แบบรายการทีวีเนาะ มี Nautic นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับเจ้าตัววิดีโอ เราสามารถดูได้เลย นะครับ มีหนังทั่วไปดราม่านะครับ มี kids มี entertainment comedy มี hobby นะครับ อ่า นี่ มี hobby นะครับ มีพวกแบบกีฬากีฬาเนาะ กดสิบนะครับ มีหนังผู้ใหญ่นะครับ มี Apple Original นะครับ นี่ ก็ให้ดูหนังเบื้องต้น หนังฝรั่งนะครับ ก็มี Fast นะครับ นี่ มี คือไม่ได้มีเยอะหรอก แต่ก็ถือว่า เออ ดีกว่า ไม่มีอะไรให้เราดูนะครับ ก็ทีวีค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ชัดเจนนะครับ พอสมควรเลยนั่นเอง ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีก เรามาดูกัน อันนี้นะครับ กด Home นะครับ ได้ ถ้าใครไม่รู้จะกดอะไร มี Hotel Information นะครับ ว่า เฮ้ย Facility ที่นี่นะครับ มีอะไรบ้าง มีตู้ ซักผ้าอยู่ชั้นสอง มี vending machine นะครับ ตู้กดนู่นนี่ ไมโครเวฟ ice machine นะครับ น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ มีที่รับนะครับ ซักผ้าด้วยนั่นเองนี่ Service ต่างๆนะครับ ก็มี massage นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ มีอโรมานะครับ มี Wi-Fi มีเคเบิลนะครับ มีฮีเตอร์ให้ มีสั่ง Domino Pizza ได้เนาะ Room Phone นะครับ กดไปที่ไหนได้บ้าง Room to Room Wake Up Call นะครับ มีนู่นนี่ นี่ Check Out นะครับ Express Check Out บริการ ก็จะมีนะครับ บอกรายละเอียดเนาะ ถ้าเราเข้ามาดูตรงนี้นั่นเองก็ อย่างเงี้ย ก็สามารถบอกว่า เฮ้ย extend ได้ หนึ่งพัน ต่อชั่วโมง ช้าสุดนะครับ บ่ายสามนั่นเอง นี่ ก็จริงๆต้องบอกว่าจริงๆต้องบอกนะครับว่าเราสามารถไปจ่ายเนาะตอนเช็คเอาท์ได้นะครับ แต่ผมมาจ่ายไปก่อนเนาะ เอ พี เช็คเอาท์นะครับก็ออกไปข้างหน้าแล้วก็หยอดลงได้เลย และ Storage สามารถฝากกระเป๋าได้นะครับ ทั้งก่อน ทั้งตอนก่อนนะครับมาแล้วก็ หลังจากที่เราออกไปก็ฝากเอาไว้ได้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คือในวันนั้นนั่นแหละ Delivery Service นะครับ Laundry Service ต่างๆเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็อันต่อไป มี Restaurant in Hotel นะครับ ก็คืออันนี้แหละ มี massage นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถ mirror นะครับเจ้าตัว วิดีโอนะครับจาก iPhone iPhone ของเราได้ก็สะดวกเนาะพอสมควรเลย ก็ตอนนี้กลับมาที่ไทยแล้วนะครับ ก็มาสรุปข้อมูลนะครับ การที่เราพักเจ้าตัวอาป้าเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของผมเนาะที่พักเจ้าตัวอาป้าครับ สำหรับผมแล้วนะครับอาป้าเป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งที่เป็น chain ค่อนข้างที่จะมาตรฐานครับ มีอะไรค่อนข้างจะเป๊ะเนาะ ที่พักโอเคนะครับมาตรเป็นมาตรฐานที่สุดที่ผมจะสามารถพักได้ ถ้าต่ำกว่านี้ส่วนใหญ่ผมจะไม่พักแล้ว เนื่องจาก หนึ่ง มันจะไม่สบายนะครับ เวลาพัก สอง ถ้าเป็นโฮสเทลของผมมีเยอะนะครับแล้วก็มีมูลค่าค่อนข้างจะสูงทำให้ผมมักนะครับ ก็จะเลือกอยู่ประมาณนี้แหละครับ ราคาโดยเฉลี่ยนะครับอาป้าอยู่ที่ว่าคืนหนึ่งประมาณ สองพัน บาทบวกลบ แล้วแต่สถานที่ที่คุณจองแล้วก็ช่วงเวลาที่คุณจองนะครับ ผมเคยเห็นถูกสุดนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย แต่ก็จองนานพอสมควร ในครั้งนี้นะครับผมได้มา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆนะครับ ก็ไม่ได้ถือนะครับว่ามันแพงมากอะไรถือว่าเป็นเกณฑ์ที่รับได้นะครับในเจ้าตัวโตเกียว เพราะว่าโรงแรมโตเกียวนะครับต่ำกว่า สองพัน หาได้ค่อนข้างจะยากมากๆ ห้องค่อนข้างจะเล็กนะครับอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตารางเมตร ห้องใหญ่หน่อยอาจจะมี สิบสาม หรือห้องใหญ่ที่สุดนะครับก็อาจจะอยู่ราวๆ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตารางเมตรสำหรับห้องนอน สอง คนนั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกนะครับก็คือโรงแรมที่ญี่ปุ่นนะปกติแล้วจะนับเป็นคนแล้วก็ต่อห้องนะครับ คืออ่าผมอะจองห้องหนึ่งคนใช่ไหมราคาก็จะเท่านี้ แต่ถ้าจองสองคนนะครับราคามันจะเพิ่มอีกประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทก็ลองไปดูกันได้ ความอเนกประสงค์นะครับ อุปกรณ์ที่ให้ผมว่ามันค่อนข้างจะครบแล้วก็ไม่ได้ need อะไร คือส่วนตัวผมก็จะพกแค่โฟมล้างหน้านะครับที่ผมชอบเพื่อที่จะไปล้างหน้าเท่านั้น อย่างอื่นๆนะครับสบู่เอย ยาสระผมเอย conditioner แปรงสีฟันยาสีฟันที่โกนหนวดนะครับไดร์ตัดเป่าผมค่อนข้างจะครบมากๆ ก็ถ้าถามว่าข้อเสียสำหรับผมนะครับอาป้ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับผมก็จะมีก็คือเช็คเอาท์นะครับที่มันเร็วมากเกินไปคือเราว่ากันไม่ได้แหละเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับโรงแรมที่ญี่ปุ่นก็ได้เช็คเอาท์สิบโมงบางโรงแรมที่ใจดีใจดีหน่อยก็สิบเอ็ดโมงเนาะซึ่งสำหรับผมอ่ะมันค่อนข้างจะถือว่าเช้าเนาะเพราะผมเป็นคนค่อนข้างจะตื่นสายนะครับแต่ไม่เป็นไรข้อดีอาป้านะครับก็คือสามารถนะครับจ่ายเงินเพื่อ late check out ได้นะครับชั่วโมงละ หนึ่งพัน เยนอื่นๆที่เก็บของก็สามารถฝากได้นะครับไม่ว่าจะตอนขามาหรือขากลับก็ทำได้เป็นระบบนะครับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับก็คงไม่มีอะไรนะครับที่อยากพูดถึงอาป้าแล้วก็เป็นโรงแรมหนึ่งที่ผมนะครับก็เป็น choice นะครับที่ไปพักเรื่อยๆมี มีสาขานะครับค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นอุเอโนะชินจูกุนะครับก็สามารถไปดูกันได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับในการสรุปจบนะครับเจ้าตัวโรงแรมอาป้านั่นเองครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยส่วนวันนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ